ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางกองทัพแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็มีการนำพาคณะทูตนะคะทูตทหารประจำประเทศไทยพร้อมด้วยสื่อมวลชนค่ะจำนวนมากเลยค่ะลงพื้นที่ไปที่ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ไปชี้ให้เห็นค่ะว่าทางกัมพูชานั้นใช้อาวุธหนักโจมตีเป้าหมายก็คือพลเรือนและโรงพยาบาลค่ะ ฝั่งกองทัพบกส่งพลโทอนุภาพสิริมณฑลรองเสนาธิการทหารบกค่ะเป็นผู้แทนกองทัพร่วมคณะส่วนทางด้านกระทรวงการต่างประเทศส่งนายรัชชารีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศลงพื้นที่ไปในครั้งนี้โดยมีเอกอัครราชทูตและอุปทูตจาก 11 ประเทศค่ะมาจากสหรัฐจีนบรูไนญี่ปุ่นเมียนมามาเลเซียลาวอินโดนีเซียสิงคโปร์เวียดนามและฟิลิปปินส์ส่วนคณะทูตทหารจาก 23 ประเทศค่ะมาจากจีนมาเลเซียปากีสถานเกาหลีใต้รัสเซียสิงคโปร์เยอรมนีอินเดียลาวแคนาดาฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเวียดนามอิตาลีเนเธอร์แลนด์อินโดนีเซียสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์บรูไนตุรกีและสหราชอาณาจักรนี่ยังไม่รวมสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศเนี่ยรวมๆกว่า 150 ชีวิตนะคะ เครื่องบินของคณะนักการทูตทูตทหารค่ะลงจอดที่จังหวัดอุบลราชธานีและฝั่งบรรยายสรุปนะคะก่อนที่จะพาไปลงพื้นที่จริงเพื่อเป็นการตอกย้ำค่ะว่าสิ่งที่กองทัพไทยทำนั้นทำทั้งหมดเป็นการรักษาอธิปไตยและยึดมั่นในหลักกฎหมายระหว่างประเทศมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาโดยสันติมาโดยตลอดก็มีการไล่เลียงไทม์ไลน์เลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือเอาจริงๆเริ่มแต่กุมภา
อืม
68เลยด้วยซ้ำนะคะที่มีการเหมือนปฏิบัติการยั่วยุอะไรกันมาเนี่ยนะคะ ในทางกลับกันค่ะฝ่ายกัมพูชาพยายามยั่วยุด้วยกิจกรรมทางทหารและพลเรือนนำมาซึ่งความตึงเครียดระหว่างทั้งสองประเทศตั้งแต่กัมพูชาพานักท่องเที่ยวขึ้นมาร้องเพลงปลุกใจในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วไหนจะการเผาศาลาตรีมุขอีกดัดแปลงภูมิประเทศแนวชายแดนอีกแล้วก็เริ่มเปิดฉากยิงด้วยแล้วก็มีการรุกล้ำเข้ามาลักลอบวางทุ่นระเบิดในไทยกระทั่งเกิดการปะทะกันแล้วก็มีทหารเนี่ยบาดเจ็บล้มตายกันไปนี่แหละค่ะ
ค่ะก็นอกเหนือจากพอมีการฟังบรรยายเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องลงพื้นที่กันจริงๆค่ะฝ่ายไทยนะคะก็นำคณะลงไปเลยที่แรกปั๊มน้ำมันให้เห็นกันชัดๆนะคะว่านี่มันคือความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่ฝั่งเราสร้างภาพเมคกันขึ้นมาเองนะคะแต่มีการสูญเสียเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากแนวชายแดนเข้ามาถึง30กิโลเมตรนี่แหละค่ะแต่ลูกระเบิดความเสียหายมันยังเกิดขึ้นแบบนี้
อืม
แล้วก็จุดแรกที่คณะทูตทหารเนี่ยลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแน่นอนก็คือที่ร้านสะดวกซื้อนะคะในปั๊มน้ำมันปตท.ที่ถูกทหารกัมพูชาเนี่ยใช้เครื่องยิงจรวด BM-21 ตกใส่เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมแล้วก็มีผู้เสียชีวิต 8 คนได้รับบาดเจ็บ 10 คน
ครับ
ผู้สูญเสียต่างก็มาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมว่าฉันเนี่ยเป็นผู้สูญเสียจริงๆนะ มีการยืนถือรูปผู้เสียชีวิตแล้วก็เล่าให้ฟังเลยว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงเจ็บช้ำยังไงเสียใจยังไงกับการกระทำที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมค่ะ
การรบมันก็เป็น ทหารกับทหาร มันต้องอยู่ชายแดน แต่นี่มันเหมือน อยากจะทำลาย ประชาชนเพราะมันอยู่ไกลจากชายแดน มากถึง30 กิโล เขตนี้มันไม่ใช่เขตสีแดง แม่กับลูกซื้อขนมไอ้แม่ซื้อขนมให้ลูกก็เป็นเรื่องธรรมดา มันเหมือนจะอยากยิงลงตรงไหนก็ยิงลงครับ เพราะลูกปืนตกแต่บริเวณนี้ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมถ้าจำกันได้คุณพ่อท่านนี้ที่ถือรูปอยู่ก็คือรูปของครอบครัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นสามีที่สูญเสียภรรยาและเป็นพ่อที่สูญเสียลูก2คนไปพร้อมๆกันเพียงแค่แวะเข้ามาเติมน้ำมัน
ค่ะ
อืม
แล้วเข้าไปซื้อของแต่ว่าภรรยาและลูกไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
ครับ
แล้วคือตัวพ่อยังโทษตัวเองอยู่เลยนะยังรู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะรู้อย่างนี้ก็เข้าไปในร้านสะดวกซื้อให้พร้อมๆกันจะได้ไปให้พร้อมๆกันอย่างเงี้ยรู้สึกผิดเพราะว่าตัวเองนั่งรอในรถแล้วก็ให้ลูกไป
อืม ครับ
เลยรอดอยู่คนเดียว
ซื้อของ นะคะ
นะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดนะครับจุดสุดท้ายที่มาสังเกตการณ์ก็คือที่นี่ครับคุณผู้ชมศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่ที่มีคนลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
5,000 คนตอนนี้เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วและเป็นอีกหนึ่งจุดที่คณะทูตให้ความสนใจด้วยพูดคุยซักถามกับประชาชนในศูนย์พักพิงอย่างเป็นกันเองทั้งโฆษกและรองโฆษกคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.ก็แถลงครับว่าหลังจากมีการลงพื้นที่พิสูจน์ข้อเท็จจริงทำให้คณะทูตรู้แล้วว่าไทยเนี่ย เพียงแค่ปกป้องและรักษาอธิปไตยของตนเองเท่านั้นไม่ใช่ฝ่ายรุกรานและยังแสดงความเห็นใจและความเข้าใจว่าพลเรือนเนี่ยตกเป็นเหยื่อครับ
ท่านก็ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วตามคำถามแรกนะท่านเห็นอกเห็นใจมากว่า เราเป็นเหยื่อ เรา ดูจากเหตุผลทุกประการมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะเริ่มก่อน แล้วก็อย่างที่ทางฝ่ายทหารได้กล่าวไปแล้วนะครับมันชัดเจนมากว่า มันล้ำเข้ามาในเขตไทย เกือบ30กิโลเมตรนะครับ ในการที่เขาเหมือนไม่เล็งหรือตั้งใจเล็งมาที่ประชาชน ที่ไม่ใช่ทหารเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหารดังนั้นวันนี้คือเราพูดมาโดยตลอดนะครับว่าไทยทำบนหลักการสิ่งที่กัมพูชาทำไม่อยู่บนหลักการไม่อยู่บนการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศสิทธิมนุษยชน
ถ้าดูตามแผนที่แล้วไม่มีเป้าหมายทางทหารในแผนที่เลยในบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นเลยนะครับฉะนั้นเขาเลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีการโจมตีตรงนั้นจุดนั้นเป็นเพราะว่าเขาไม่มีหลักการ ในการเล็งหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะโจมตีเข้ามายังบริเวณทางที่อยู่ของพลเรือนต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็คงให้คำตอบไม่ได้นะครับ
นี่ก็เป็นความต่างแหละค่ะที่เราจะโชว์ให้นานาชาติดูนะคะว่าไทยเราเนี่ยก็คือเป้าหมายก็คือทหารกัมพูชาเนาะแ
ครับ
ค่ะ
ต่ทหารกัมพูชาเนี่ยโจมตีเข้ามาเนี่ยยิงมั่วๆซั่วๆเข้ามาแล้วยิงด้วยจรวด BM 21 มันเป็นจรวดหลายลำกล้องอะค่ะ
ครับ
ที่ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้นะคะแล้วเนี่ยค่ะก็มาลงโรงพยาบาลบ้างร้านสะดวกซื้อบ้างแบบนี้
ครับ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่กองทัพค่ะยังใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงกรณีการควบคุมตัวทหารกัมพูชา 20 นายด้วยนะคะว่าเป็นการควบคุมภายใต้ความคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ยังยืนยันด้วยว่าพื้นที่ช่องอานม้าเป็นดินแดนอธิปไตยของไทยและฝ่ายกัมพูชานี่แหละที่ลุกล้ำเข้ามาก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างและนำประชาชนเข้ามาอยู่อาศัยซึ่งเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงและละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ